มึงมาลูกชิ้นหมูเด้งสูตรเนียนกรอบเด้งแบบแฟรนไชส์ร้านดัง
ลูกชิ้นหมูนั้นดันเด้งๆแบบนี้ละขออีกสักคำเฮ้ยมาดามเนี่ยแม่กูมาปะเนี่ยนี่กูแอบนางกินอยู่นะเนี่ยอยู่ๆลูกชิ้นก็ถูกแบนในหมู่บ้านกูก็อีพวกรูปและข้อความที่มาพร้อมสวัสดีวันจันทร์นั่นแหละโอ้ยแม่ต้องกินแค่สามสี่ลูกไม่ถึงขั้นต้องเปลี่ยนตับเปลี่ยนไตแบบนั้นหรอกไม่รู้ละต่องยังไงมันก็ต้องมีสารแหละไม่ได้นะชีวิตกูขาดลูกชิ้นไม่ได้
แหละ อ่าถ้างั้นต่องจะทำลูกชิ้นเองถ้างั้นลูกชิ้นทำเองจะถูกปลดล็อกจากกฎมนเทียนบานหมู่บ้านตกลงนะแม่
โอเค เอาแม่ไปไหนเนี่ยก็ปล่อยให้พูดอยู่คนเดียว
แล้ว ก็พอพวกป้าป้าสวัสดีวันจันทร์ทั้งหลายนี่แหละ
อยากไร้สารนัก
ก็เริ่มสับหมูเองไปเลยสิจ๊ะ
นางบอกให้ใช้เนื้อหมูแบบไร้มันแล้ววันนี้จะเล่นใหญ่ไม่ใช้เครื่องปั่นใดๆทั้งสามสิบลิขิตฟ้าเอา
มัน สิ้น เจ็ดสิบชิบหายละ
เดี๋ยวนะอีหมูเป็นอะไรหรือเปล่าเนี่ย
มือถือช่างมันเอาหมูรอดก่อน
วันนี้จะต้องไม่มีอะไรมาขวาง
กันลูกชิ้นหมูกรอบเด้งของกูเด็ดขาด
นางบอกใครไม่มีเครื่องปั่นก็ตำให้เนียนแล้วเอาไปแช่ช่องแข็งหนึ่งชั่วโมงแล้วก็ใส่น้ำตาลทรายขาวและเกลืออย่างละครึ่งช้อนโต๊ะ
แล้ว ผงปรุงรสสองช้อนชา
ซีอิ๊วขาวครึ่งช้อนโต๊ะไทยครึ่งช้อนโต๊ะแล้วก็ผงฟูหนึ่งช้อนชา
พริก และ เฮ้ยส่วนผสมแค่นี้แล้วมันจะกรอบเด้งเหมือนเขาจริงๆเหรอวะ
วันนี้กูจะไม่ทนอีถุงมือละ
ขอเบิกตัวอีมรกต rubber band
เฮ้ยอีหนังสติ๊กมึงช่วยชีวิตกูได้มากเลยอะ
แล้วก็นวดให้ส่วนผสมเข้ากัน
เติมน้ำเย็นจัดห้าสิบมลแล้วนางก็ให้นวดไปประมาณสิบนาที
รอ เฮ้ยมึงมือกูเริ่มชาแล้ววะชาเพราะน้ำมันเย็นหรืออีมรกต
กู
rubber band วะ
แล้วก็แช่ช่องแข็งครั้งสุดท้ายอีกหนึ่งชั่วโมงนวดพอเป็นพิธีอีกห้านาทีเอาละสถานีต่อไปอีเตาแก๊สตั้งน้ำจนเดือดแล้วลดเป็นไฟแล้วก็บีบลูกกลมขนาดที่ต้องการ
นวด ที ตั้ง อ่อน พอแล้วกูไม่ไหวกับมึงแล้วกูขอสละยาน
โอ๊ยทำไมเวลาเขาบีบมันดูง่ายจังเลยวะ
เดี๋ยวนะแล้วเอาลูกขนาดเท่าไหร่ดีวะ
เออช่างแม่งแล้วเอาเท่านี้แหละ
ทำไมกูจะต้องมีปัญหากับงานประดิษฐ์ประดอยตลอดเวลาเลยวะ
ลูกหนึ่งนางก็บีบซ้ำสองสามรอบเพื่อให้เนื้อเนียนอย่าว่าแต่สองสามรอบแล้วเอารอบเดียวให้ผ่านก่อนเนี่ยแหละ
มึง ขอเชิญปังโคศกเส้นแฮแค่รุ่งดิ่งยิ่งกว่าหุ้นติดดอยกระปริบกระปอยจนไม่กล้าสะบัดบ๊อบแอลผู้สะแล้วนวดหัวจะกลับตัวกลับใจไม่ทอดทิ้งผมวางแผนคลอดผมให้มากขึ้นมาใช้ต่อเนื่องสะบัดกวักโชคลาภอย่างมั่นใจใจมาใช้เถอะไม่มีแอลกอฮอล์ไม่มีพาราเบน
ไม่ ผม รุ่ง แค่ หนัง แล้ว พร้อม เปิด ไม่ ไม่ ต้มไฟอ่อนประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีเนี่ยแล้วนางก็ให้จับนอกน้ำเย็นสิบนาทีแต่งสร้างภาพเล็กน้อย
แหละ เสร็จแล้วจ้า
เอาล่ะไม่
ต้องพิลีพิไลอะไรกันละ
มาทดสอบกันเลยดีกว่าว่าจะ
เด้งสักแค่ไหนกันเชียวเอามึงสู้เขาเฮ้ยมึงชิบหายละมึงยศบอกให้มึงยศ
เอาแล้วนะ เฮ้ยมึงเอียมะกู อ่ะไม่เป็นไรเสร็จอีอมตะไปแล้วหนึ่ง
เฮ้ยมึงนางเนื้อเนียนเด้งมากเลยอะ
มึงดูความเด้งหนึบหนับเซ
โอ้ยมึงกรอบเด้งเข้มข้นสะใจมาก
ก็ on top บะหมี่โซเดียมต่อไปเลยสิจ๊ะโอ้ย
เฮ้ยมึงมึงกรอบเด้งไร้แป้งไร้สารฟินมาก
ในที่สุดลูกชิ้นก็ถูกปลดล็อกแต่กดมนเทียนบานหมู่บ้านแล้ว
เนื้อเนียนเด้งกรอบแบบไม่ต้องเปลี่ยนตับเปลี่ยนไต
แต่เดี๋ยวกูจะไปแอบเปลี่ยน setting บล็อกไลน์ป้าป้าสวัสดีวันจันทร์ให้หมดทั้งยวงละ